สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็ เหมือนเดิมค่ะ จะไปร้านค้า เปิดคลิปยามเช้าๆพาไปร้านค้าค่ะ พาไปหาซื้อนมกินหน่อย นมหมด นมหมด บรรยากาศค่ะหลังฝนตกทุกวันค่ะ หลังฝนตกเมื่อคืนเหมือนกันค่ะ โอ้ ปลา ต้นหม่อนสวยมากเลยข้างทาง ต้นโอ้โหผัก ตำลึง ค่ะ แสงแดดสดใสเลย เช้า ปลูกนี้ ตะไคร้ อยู่ข้างทาง การปลูกข้างทางบ้านผู้นำ อืมหอมดอกลำดวน ไม่น่าจะว่าหอม ดอกลำดวนนะคะ บรรยากาศเช้าเช้า โอ้ต้นมะพร้าว อากาศเช้าเช้า อากาศสดใส ไปทางนี้ สวยมากบรรยากาศยามเช้า บนบางพระ
แม่ตีหอยหนูไม่สบาย
ฮะ
ตีหอย
ไหน
ไม่สบาย
พาไปหาหมอเลย
เขาจะยังหาตัวไม่เจอเลยเนี่ยไปซ่อนอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวก็หายไม่รู้อีก
ไม่ไม่ไม่อยู่ในบ้านเลยแหละเดี๋ยวจะหา
มันเป็นยังไง
มันมันมันอายแห้งอ่ะอายทิ้งอ่ะ
เออต้องพาไปหาหมอเลย
ก็จะพาไปหาหมอเนี่ย
วันนี้หมอเปิดร้านหรือเปล่า
เปิดที่วันพุธ เด็ก จับตัวไว้ใส่ตะกร้าไว้ก่อน เห็นมัน
ใส่ถุงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยนึง นี่ร้อยสิบอันนี้เยอะ
ไปต้มอันนี้ ต้ม เออ ต้มกับหน่อไม้อ่ะ
โอ้ไปซื้อร่มเนี่ยร่มพังหมด
จะอบ
ร่มพังหมดแล้ว
ไปเอาตู้มาจะอบ
ฮะ
ไปเอาตู้จะอบ เห็ดมัน เขาเพิ่งมาลงให้เหรอ
อืม ก็มาลงตอนเช้าทุกวัน
เหรอ
เอองั้นหนูจะซื้อขนมได้ไงอ่ะเออ
อันนี้ของตะลนเหรอ
เออ
เอาแกจะวิ่งสองสามรอบเลยเหรอ
วิ่งรอบเดียวนี่แหละ ตอนเช้ามาอีกรอบนึงตอนเย็นเอ๋สายๆตอนเย็นเก็บตังค์
เออสายๆแล้วก็ตอนเย็นใช่ป่ะ อ๋อ
วิ่งส่งตลอดแล้วแต่เราจะสั่งอะไรงั้นหนูจะสั่งของตอนเช้าได้
เอาเอาไว้เนี่ยเขาเอาตังค์มาแค่ร้อยเดียวเองเนี่ยเอาเอาเอาไว้ถุงนึง จะไปต้มใส่ หน่อไม้ซะหน่อย ถึงแล้วร้านค้าค่ะ ไปไหนเมื่อวานเห็นมันนอนตรงนี้ ฟังเสียงมันเดี๋ยวมันไอ
เออ ตามหาอยู่เนี่ยจับตัวละพาไปหาหมอ
ฟังฟังเสียงมันไอดิมันแบบมันเป็นหัดนะ
อืมนี่แหละแมว
อืมหัดแมวอ่ะ ถ้ามันเป็นแล้วมันติดต่อกันนะ เป็นยังไงเห็ดออกเหมือนชาวบ้านจะไม่ออกเหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาไหมยาย
แมว
โอ้ยคนอื่นเขามีแต่ไม่ออกไม่ออก บางทีก็ออกมาก็วันเดียวก็จบ
โอ้ย พูดไม่ได้
บางทีก็ออกมาวันสองวันก็หมดแล้วไม่เหมือนแต่ก่อน
พูดไม่ได้ ห้ามพูด พูดไม่ได้ ห้ามพูด
ได้เท่าไหร่ก็เอา
ได้เท่าไหร่ก็เอา
แสนสองแสนก็ไม่ได้ว่า
ถามไป ถามลูกไอ้ที่หนึ่ง ไม่ต้องถามใครถามลูกที่หนึ่ง
โอ้ยายเอ้ย แต่ก่อนใครจะทำเท่าไอ้แจ๋วเนาะ วันโลงหนึ่งเดี๋ยวนี้เก็บวัน
เดี๋ยวอายมัน
วันหนึ่ง วันหนึ่งเก็บมาสองวันหมดแล้ว บางทีเตรียมตัวตัดจะสดิบจะดีเอามาสามเกาะสามตะกร้า
จะเอาไหมเนี่ยเอาเก็บนะ
เอาเอาอยู่แต่ว่าเอาตังค์มาแค่ร้อยเดียวเอง เอาถุงนึงเดี๋ยวเดินมาสาย
มาหลอกกินข้าวเฉย
ๆฮะ
มาหลอกเชื่อเขาเฉย
เออมาหลอก
เชื่อเขาไง ร้านอื่นพวกเขาด่า
เออ
อันนี้ด่ากูมึน ห้ามด่ากู
บางทีบาง บางทีเนาะ วันนี้มาก็ห้าหกตะกร้าเจ็ดตะกร้าเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีเยอะเหมือนแต่ก่อนเนาะวันที่สอง พอเตรียมตัวว่าจะตัดเอาละมาละสองตะกร้า
สี่หอย
เอาไปไป ไว้ไปต้มมันใหม่อย่างเงี้ย
มารายงานตัวเร็วมาหาแม่เร็วแม่พาไปหาหมอ
ต้องพาไปหาหมอแต่แล้วในวันนี้
พาไปไม่ได้ต้องหาตัวให้ได้
โอ้ย ยังไม่ได้เอาของน้องน้อยไว้เลยนี่ เดี๋ยวก่อน
โน้ เดี๋ยวเข้าไปตรวจในบ้าน
เอาอันนี้มันน้ำอะไรเนี่ย
น้ำมันล้นมันไม่แห้ง
อ๋อ
สี่หอย
พาไปหาหมอเลย ไม่งั้นเดี๋ยวก็มองเต้งเองนะ ไอ้ทน มึงนี่อะไรเนาะมึงมึนนะเนี่ยเดี๋ยวเหอะ มึนนะมึงอ่ะ หิวเนาะ